สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ YouTube เนี่ยไม่เพียงแค่ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ให้เราเนี่ยสามารถฟังเพลงหรือว่าดูหนังดูอะไรได้นะคะ สามารถหาข้อมูลและสามารถเรียนรู้จากใน YouTube ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกดเข้าไปในแอป YouTube เลยนะคะ มาที่หน้าแรกนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้มองไปด้านบนนะคะ จะมีเครื่องหมายเป็นแว่นขยายนะคะ คือการค้นหา เราสามารถค้นหาข้อมูลที่เราอยากจะรู้ได้นะคะ เช่น อย่างบางคนน่ะยังไม่มีอีเมล อยากรู้สมัครอีเมลยังไงก็พิมพ์นะคะ สมัคร แล้วก็อาจจะเป็น Gmail ก็ได้นะคะ สมัครง่ายดี Gmail จะเป็น Gmail เป็น Hotmail เป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ พิมพ์เป็น keyword สั้นๆ เป็นคำสั้นๆ ไม่ต้องพิมพ์ยาวนะคะ พิมพ์แค่เรื่องที่อยากจะรู้ แล้วก็เป็นคำเป็นคำไปแล้วเว้นวรรคนะคะอย่างนี้สมัคร Gmail ก็ขึ้นเลยนะ มีมากมายเลยว่าจะสมัครยังไงแบบไหนนะคะ ต่อไปอยากรู้สมมุติเราอยากช้อปปิ้ง Lazada เราก็พิมพ์สมัคร Lazada เนาะสมัคร Lazada ทำยังไงแบบนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันก็ขึ้นนะคะ แล้วก็ดูตามวิดีโอได้เลย หรือว่าซื้อของสั่งของแล้วกัน สั่งของ Shopee เก็บเงินปลายทางเหมียวพิมพ์ไปละ เว้นวรรคแบบเนี้ย มันก็จะมีคลิปสอนเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินมือถือหรือว่าค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถ search ได้ว่าแอปไหน สามารถใช้จ่ายได้บ้างนะคะ มีอะไรอีก การสะท้อนหน้าจอการสะท้อนหน้าจอคือการที่เอาหน้าจอมือถือเล็กๆ เครื่องเล็กๆของเราเนี่ย ให้หน้าจอมันไปโผล่อยู่บนคอมพิวเตอร์ทำยังไงนะคะ ก็พิมพ์ได้สะท้อนหน้าจอ สะท้อนหน้าจอแบบนี้ก็ขึ้นนะคะ แบบนี้เลย หรือจะเป็นสะท้อนหน้าจอจากซัมซุงก็ได้ หรือว่าสะท้อนหน้าจอจาก Android ก็ได้นะคะแบบนี้ได้หมด นี่คือการ search หานะคะ คือเรา search หาด้วยคำหรือว่า keyword สั้นๆนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลที่เราอยากจะรู้นะคะ ลองไปปรับใช้ในการทำงานดูนะคะทุกคน หรือเราอยากจะรู้ว่าข้อมูลของบริษัทต่างๆ หรือว่างานต่างๆ ที่เราสนใจเนี่ยเป็นยังไง ก็เข้า search ได้ แม้แต่การสร้างเพจ Facebook บางคนบอกอยากสร้างเพจ พิมพ์สร้างเพจ Facebook มาละวิธีสร้างเพจเห็นไหม หรืออยากยิง ad พิมพ์ยิง ad เข้าไป ก็มาแล้วมีคนสอนแบบนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้ได้ด้วยนะคะ ลองไปปรับใช้ในการทำงานดูนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ